สวัสดีครับ วันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ง่ายๆสไตล์ครูวัยเก๋ากันนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการตอนเพิ่มพลังให้กับ PowerPoint โดยการใช้บอทน้อยเนี่ยมาใส่เสียงบรรยาย ดูตัวอย่าง PowerPoint นะครับ ตอนนี้ส่วนใหญ่ผมก็จะสร้างสื่อการสอนด้วย PowerPoint เนาะทีนี้ PowerPoint แต่ละวิชาเนี่ยก็จะมีประมาณอะไรเก้าบทเรียนบ้าง สิบบทเรียนบ้าง แล้วแต่ละบทเรียนก็มีประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ สไลด์ แล้วเราก็จะต้องมานั่งพากย์บันทึกเป็นวิดีโอเนี่ย โอ้โห เสียงแหบเสียงแห้ง แต่ตอนนี้เรามีแบบน้อยของคนไทยเนี่ยมาช่วย เนี่ยเห็นไหมครับ ขนาดผมพูดอย่างนี้ผมยังเสียงแหบเลยอ่าเพราะผมก็ต้องมาใช้บอทน้อยกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะบรรยายหน้านี้ก่อนนะ เราก็ไปเข้าเว็บไซต์ Google นะครับ search หาคำว่าบอทน้อยอ่าบอทน้อยนะครับ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มของคนไทยเราเนี่ยนะครับ เราคลิกเข้าไปบอทน้อย ตัวนี้ก็มีประชาสัมพันธ์นะเกี่ยวเรื่องของการใช้ เราก็ปิดกรอบไป แล้วคลิกที่เข้าสู่ระบบนะครับ คลิกที่เข้าสู่ระบบ แล้วเราก็เลือกเข้าสู่ระบบด้วย Google รอสักครู่นะครับ แล้วเราก็เลือกนะ เลือก อ่า Gmail ที่เราสมัครไว้กับบอทน้อยแล้วนะซึ่งสมัครง่ายนะครับ สมัครครั้งแรกก็จะได้พันน่าจะเป็น พันสองร้อย point บวกหนึ่งร้อยเป็น พันสามร้อย นะครับ ฟรีใช้ฟรีนะ เดี๋ยวผมอันนี้ผมออกไปก่อน ตอนนี้ผมมี point อยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น point นะ เราก็สามารถที่จะมาสร้างได้ละนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นมี point ทุกวันนะ จะขึ้นจดหมายมาให้เรานะครับ วันละร้อย point เห็นไหมแต่ถ้าเราอยากจะซื้อนะ เอาไปใช้เยอะๆเนี่ยนะครับ เราก็ซื้อก็ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับอ่าเรามาดูกัน ผมก็ไปเข้าที่ PowerPoint ผมก็ก๊อปข้อความมานะก๊อปข้อความ แล้วก็มาวางนะครับ ตรงเพิ่มประโยคนะคลิกเพิ่มประโยคปึ๊บอ่าแล้วก็ Ctrl V ไปวาง แต่ก็จะมีอะไรอ่ะ มีตัวหัวข้อด้วยใช่ไหมอ่าผมก็ก๊อปนะครับ แล้วก็มาวาง วางข้างหน้า อ่าพอวางเสร็จเรียบร้อยนะ ตรงเลือกเสียงนะครับ อันนี้เป็นภาษาไทยเนาะ ที่จริงภาษาไทยได้หลายภาษานะครับ เห็นไหมสุดยอดมากนะครับ อ่าว่าเอานี้ไปไปใช้อะไรเกี่ยวกับเรื่องของการสอนภาษาก็ได้นะครับ เราไปเลือกเสียงก่อนนี่เราเลือก วัยรุ่นหน่อย
หลังจากที่โดราเอมอนได้กลับโลกอนาคตไปแล้ว
โอเคผมเอาเสียงนี้เนาะ แล้วเวลาทั้งทั้งเนื้อหาทั้งวิชาหรือทั้งบทเรียนเราก็จะใช้เสียงเดียวนะครับ ไม่ควรจะเปลี่ยนเสียงไปมา อ่าพอเราเลือกได้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาคลิกที่คำว่าสร้าง อันนี้เราจะบอกว่าเขาบอกจะใช้ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ตัวอักษรเนาะหนึ่งเขาได้ใช้แค่ครั้งละ หนึ่งพัน เราคลิกที่คำว่าสร้าง เราจะใช้ สองร้อยยี่สิบเอ็ด point นะครับอ่าสองร้อยยี่สิบเอ็ด point ก็ตก ห้า บาท ถ้าเราเสียเงินนะ แต่ถ้าเราไม่เสียเงินเราก็ใช้ point แทนนะครับ เราก็ลอง play ดู
สาระการเรียนรู้ หนึ่ง เว็บเบราว์เซอร์ สอง ประวัติความเป็นมาของเว็บเบราว์เซอร์ สาม หน้าที่และลักษณะการทำงานของเว็บเบราว์เซอร์ สี่ ตัวอย่างเว็บเบรา
สังเกตนะเขาอ่านคำว่าเว็บเบราว์เซอร์ เพราะนั้นถ้าถ้าเราแก้ไขแล้วเราคลิกแก้ไข อาจจะแค่ ถ้าลบตัวสระเอออกสมมตินะครับ เราลบสระเอออก เขาอาจจะอ่านเป็นอย่างไรเนาะ เนี่ยเราสามารถแก้ไขได้เวลาเราฟังนะครับ อ่าเราก็ลบออกปึ๊บ เว็บเบราว์เซอร์ถ้าเราบอกเบราว์เซอร์ ต้องลบการันออกเนาะจะอ่านว่า brow ใช่ไหมเดี๋ยวลองดูนะครับอ่าลองดู น่าจะ ลบ อ่าเบราว์เซอร์เดี๋ยวลบการันออก อ่านะ เว็บเบราว์เซอร์เขาบอก เดี๋ยวดูนะครับ จะอ่านว่าเบราว์เซอร์ไหม เราสามารถปรับแก้ไขได้นะ สุดยอดไหม อ่าลอง play ดู ลองสร้างอีกที ตอนสร้างจะไม่เสีย point นะ ยกเว้นเราดาวน์โหลดเท่านั้นถึงจะเสีย point นะครับ
สาระการเรียนรู้ หนึ่ง เว็บเบราว์เซอร์
อ่าพอได้ไหม
สอง ประวัติความเป็นมาของเว็บเบราว์เซอร์
อ่า
สาม หน้าที่และลักษณะการทำงานของเว็บเบราว์เซอร์ สี่ ตัวอย่าง
โอเคเนาะ เพราะนั้นเวลาเราเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เราสามารถถ้าเราอยากจะให้เขาคลิกแก้ไขเนาะอยากจะให้เว้นวรรคเนี่ยจะมีตัวนี้ตัวหน่วงเวลา นะครับอ่าตัวหน่วงเวลาถ้าเราบอกโอเคเราเว้นวรรคใช้ได้แล้วอ่าเราก็คลิกที่สร้างเลย นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเนาะ ปึ๊บ จะดาวน์โหลดเป็น เอ็ม พี สาม ก็ได้ ดับเบิลยู เอ วี ก็ได้ เอ็ม โฟร์ ก็ได้นะครับ เราคลิกตกลง แล้วก็ตกลงอีกครั้ง นะครับ อ่า point ก็จะโดนหักไป นะ พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราจะไปใช้ใน PowerPoint ได้ไงนะครับ เราก็เปิด PowerPoint นะเปิดหน้านี้นะครับ เราก็ไปคลิก Insert คลิก Audio นะครับ Audio on my พี ซี นะเสียงบนเครื่องของเรา นะครับ เราก็ดูตัวนี้เห็นไหมสาระการเรียนรู้เราก็คลิกก็จะมาตรงนี้อ่า ครับเราก็ย้ายมาตำแหน่งมาหน่อยเนาะ ย้ายตำแหน่งมานิดนึงเอามาไว้ตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้โชว์ก่อนเนาะเราลอง play ดูก่อนนะครับ ลองโชว์ก่อน เราก็คลิกนะพอถึงหน้านี้เราก็คลิกตรง
สาระการเรียนรู้ หนึ่ง เว็บเบราว์เซอร์ สอง ประวัติความเป็นมาของเว็บเบราว์เซอร์
โอเค
สาม
นะครับแต่ถ้าเราบอกว่า ให้ ให้พอเปิดมาหน้านี้ให้บรรยายเลยนะเราก็เลือก Automatic นะครับอ่าเดี๋ยวเราดูนะครับ
สาระการเรียนรู้หนึ่งเว็บเบราว์เซอร์
อ่าเห็นไหมพอเข้าสู่หน้านี้ก็บรรยายเลย
สอง ประวัติความเป็นมาของเว็บเบราว์เซอร์ สาม หน้า
โอเค แล้วถ้าเราจะบอกไม่ต้องไม่ต้องให้แสดงให้เห็นเราก็คลิกที่นี้ Hide during Show คือซ่อนไว้ นะครับซ่อนไว้เวลาโชว์นะตอนนี้เรายังเห็นอยู่นะแต่ลองเวลาโชว์ดูนะครับเห็นไหมจะมองไม่เห็น
สาระการการเรียนรู้ หนึ่ง เว็บเบราว์เซอร์ สอง ประวัติความเป็นมาของเว็บเบราว์เซอร์ สาม หน้าที่และลักษณะการทำงาน
เออ เป็นไงครับเป็นไงครับ พอได้เนาะเพราะนั้นเราก็ไปทำเสียทุกสไลด์ทุกสไลด์ เราก็สบายแล้วไม่ต้องใช้เสียงแหบๆหรือเสียงอาจจะไม่เพราะอะไรเงี้ยนะครับเราก็ใช้เสียงของ Botnoi มาช่วยทำเพิ่มพลังให้กับ PowerPoint เกี่ยวกับเรื่องของเสียงบรรยายเป็นไงครับอ่า ตอนต่อไปนะเราจะใช้อวตารหรือตัวเราหน้าเราเนี่ย นะพูดโดยที่ เราไม่ต้องใช้เสียง ของเราอะนะครับใช้เสียงของบอทใช้เสียงของ Botnoi นี่แหละครับบรรยายอ่า ตอนนี้ผมใช้กล้องนะชัดขึ้นนะครับตอนแรกปกติเนี่ยจะใช้กล้องของของ โน้ตบุ๊กเนาะตอนนี้ผมก็ใช้กล้องของโลจิซึ่งราคาถูกมากนะครับถูกมาราคาแค่ หกเจ็ดร้อย เท่านั้นเองนะครับผมก็ซื้อมาใช้เห็นไหมเวลาผมทำบรรยายเกี่ยวเรื่องของ PowerPoint ผมก็จะใช้กล้องตัวนี้นะครับรวมถึงถ้าผมพอเสร็จปุ๊บผมก็ไปขึ้นจอให้นักเรียนผมก็จะใช้โปรเจคเตอร์ก็ราคาประมาณไม่ถึง สองพัน นะครับ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย อยู่อย่างเงี้ยนะครับขึ้นลงตามตาม เวลาของมัน ก็ใช้ได้ด้วยนะ ถ้าขนาดเท่ามือถือขนาดเท่ามือนะครับดูที่รูปเนาะเห็นไหม ลองเอาไปใช้กันดูนะครับนี่จะช่วยครูของเราซึ่ง ผมว่า เหมือนผมนะงบน้อยเนาะผมก็ใช้ราคาถูกใช้กล้องดีๆราคาถูกใช้โปรเจคเตอร์ดีๆราคาถูกนะฮะสนับสนุนพวกเดียวกันนะครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครูวัยเก๋ากันนะครับสวัสดีครับ